อุ้ย ทองอะไร
ตอนนี้เราอยู่วัดกลางสุพรรณบุรีครับ กำลังลงรักปิดทองพระประธานหลวงพ่ออยู่ เจอนางงามด้วย
สวัสดีค่ะ
การปิดทองครับนะครับ
ลงทองกันค่ะ
เขาวางให้ประสานกันนะครับ อะไรเบา
แล้วก็ใช้มือลูบขึ้นไปนิด เพื่อความละเอียด
ไม่ยากเลยไม่ยากเลยถ้าใครดูอยู่แล้วก็สนใจอยากจะมาร่วมบุญกับทีมพี่น้องคนร่วมทางก็ติดตามได้นะครับตามได้ทางผมทางน้ำผึ้งทางนางงามคนนี้ก็ได้
ยินดีมากค่ะ ลงไม่ยาก
<laughs> ไม่ นี่พระเอกของเราครับ ไม่พูดเลยพระเอก
ขอเชิญมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ โดย มาร่วมปิดทองก็นำทองมาด้วยครับ มาร่วมกันจะได้บุญชาติหน้าจะได้บุญเยอะ
นี่ครับพระประธาน ครับเสร็จแล้วเหลือตกแต่งความเรียบร้อยนิดหน่อย
ยินดีนะคะร่วมบุญด้วยกันค่ะโมทนาบุญด้วยกันค่ะ
ดูอีกทีนะครับการปิดทองง่ายมาก
ค่ะยังปิดไม่ได้ค่ะเราเปิดทองมาปั๊บแล้วก็วางให้ตรงๆค่ะแล้วเราก็ใช้นี่พู่กันหน่อยเพื่อการไม่ให้ทองปลิวแล้วก็อาจจะหมุนนิดนึงใช่ไหมเราก็ใช้มือลูบขึ้นไปนิดนึง
ๆหรือใช้พู่กันก็ได้ครับ
เราจะปิดทีละแผ่นทีละแผ่นจนกว่าจะครบองค์ครับตอนนี้ก็หน้าตักประมาณกี่เมตร
ฮะ
หน้าตักประมาณกี่ศอกเนี่ย
ทองค่ะ
9 ศอกประมาณ9 ศอกทองก็มาประมาณ 8,000 แผ่นก็ไม่พอ
ไม่พอ
30,000
ไม่พอ
น่าจะ 12,000
น่าจะ 12,000นะ
12,000 30,000
ประมาณ เพราะว่าข้างบนมียังพระเกศก็ยังไม่ลง
ต้องถมนะตรงนั้นก็เป็นตรงพระเกศจะยากสุดเพราะเราต้องเอาทองไปถม
ใช่
นี่ปิดกันตั้งแต่เช้าครับตั้งแต่เช้าถึงนี่ประมาณบ่าย 3 โมงแล้ว
ยัง
ยังไม่เสร็จเลย
คน20 กว่าคน ลงง่าย
ยังไม่เสร็จเลยครับแล้วก็ต้องเร่งให้เสร็จภายในวันนี้นะครับ ส่วนปิดทองก็ปิดไปครับส่วนที่ ทาสีก็ทาไป
แก้ว รับงาน
ถ่ายอยู่
อ๋อโอเคครับ
ผมถ่ายอยู่พระเอก
โทษครับโทษ
อุ้ย
มาหลัง
วัดกลางสุพรรณบุรี
ไม่มีเสียง